ทีนี้ เอาดีๆหน่อยนะพี่โนนะ ผมสาขานะสกลนครที่ผมบอกว่าเอาสมุดหน้าเหลืองไปขายเพราะว่าบางทีมันอาจจะหมดอายุ มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดนะ มาถามผมอะไรนะวันนั้นน่ะ เอ้โฆษณาป้ายไฟเนี่ยมัน ถ้าจะย้ายมันย้ายยากไหมนะพี่โนนะผมสาขานะสกลนครนะเอาดีๆนะไทยสกลนครอยากจะ รู้จักนะ แล้วไปเอาผลงานพ่อศักดิ์ออกมาตอนนั้น อยู่ที่วิศวะสกลนครเมื่อคืนเข้ายังตังอ่ะให้ไปใช้ไปเอาร้านไหนนะที่เข้ามาทำถนนอ่ะ เหตุผลมันก็มีอยู่นะ การที่จะทำถนนในหมู่บ้านเรานะไม่ใช่ว่า
เอาคนคนนี้ขึ้นมาเสียงสตาร์ทรถเนี่ยออกไปเนี่ย มีปัญหากับที่บรรดาองค์ภูมิพลมหา ราชัน อยู่ในสกลนคร ผมเป็นประชาชนคนไทยผมแต่งเพลงเรื่อง องค์ภูมิพลมหาราชันมาที่สกลนครทั้งหมด เลข1เลข9เลข5ครั้ง จะเป็นพ่อใครก็ช่างครับไม่เกี่ยวครับคำว่ามหาราชัน นะแล้วดูทีมของประเทศไทยแต่ก่อน after before มันเอาไปขายแม้กระทั่งสิทธิบัตรในเรื่องของฝนเทียมนะครับ จำหน้าไว้ดีนะครับ
มันจะไม่มีเหตุผลนะทุกคนเกิดมาต้องมีอะไรหาลูกๆอยู่ที่อนุบาล ต้องมีเหตุผลครับใช่ไหม จำไว้นะลูกนะ
ทีนี้ เอาไอ้เอขึ้นมา เอาไอ้เอ ที่ว่าให้อยู่กับอาจารย์อีรอนมาร์ช่อง HBO เขาไปเอาตังค์นะเว้ยกูไม่ได้จ่ายนะเว้ย ที่ธนาคารทหารไทยที่อุดรธานีนะเว้ย จ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แล้วไปเอาผลงานพ่อศักดิ์ออกมาตอนนั้น อยู่ที่วิศวะสกลนครเมื่อคืนเข้ายังตังอ่ะให้ไปใช้ไปเอาร้านไหนนะที่เข้ามาทำถนนอ่ะ เหตุผลมันก็มีอยู่นะ การที่จะทำถนนในหมู่บ้านเรานะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเหตุผลนะทุกคนเกิดมาต้องมีอะไรหาลูกๆอยู่ที่อนุบาล ต้องมีเหตุผลครับใช่ไหม จำไว้นะลูกนะ
แล้วตัวนี้พ่อศักดิ์ให้ไล่ดูผลสอบพ่อศักดิ์ช่วยกันใช่ไหม อยู่ที่โรงเรียน พระธาตุเชิงชุมใช่ไหมสอบ ข้าราชการพลเรือนใช่ไหม แม้กระทั่งตอนที่ ภรรเมียผมแล้วก็ชาวราชภัฏสกลนครไปสอบไม่ใช่น้อยๆนะอยู่ที่อุดรธานีนะ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็มีการยกเลิกไปแล้วนะ จำไว้นะครับ และทีนี้ เรามาดูคนคนนี้แต่ก่อนส่งไปรษณีย์ ภรรยาเป็นผู้จัดการของปั๊มพีที เมื่อคืนบอกว่าเข้าไปใช่ไหมนั่นแหละให้การมาด้วยนะ ให้การมาด้วยนะจากการที่เราจัดอะไร ข้อห้ามมี เหล้าใช่ไหมนั่นแหละ วันแรกมีไหมเหล้าลูกไม่มีใช่ไหมวันที่สองมีไหมถ้ามี มึงให้การมานะ มันจะมาบริหารแบบร่างทรงไม่ได้คนคนนี้ทำงานไปรษณีย์มาก่อน ผิดกันกับบักที่มันด่าองค์ภูมิพลมหาราชันแต่บางทีมันคุยกันก็แสดงว่ามัน หมกเม็ดประเทศไทยไว้จำไว้ดีๆนะลูกนะ
ตัวนี้พ่อศักดิ์ให้ไล่ดูผลสอบพ่อศักดิ์ช่วยกันใช่ไหม อยู่ที่โรงเรียน พระธาตุเชิงชุมใช่ไหมสอบ ข้าราชการพลเรือนใช่ไหมแม้กระทั่งตอนที่ ภรรเมียผมแล้วก็ชาวราชภัฏสกลนครไปสอบไม่ใช่น้อยๆนะอยู่ที่อุดรธานีนะ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้วก็มีการยกเลิกไปแล้วนะ จำไว้นะครับ และทีนี้ เรามาดูคนคนนี้แต่ก่อนส่งไปรษณีย์ ภรรยาเป็นผู้จัดการของปั๊มพีที เมื่อคืนบอกว่าเข้าไปใช่ไหมนั่นแหละให้การมาด้วยนะ ให้การมาด้วยนะจากการที่ เราจัดอะไร ข้อห้ามมี เหล้าใช่ไหมนั่นแหละ วันแรกมีไหมเหล้าลูกไม่มีใช่ไหมวันที่สองมีไหมถ้ามี มึงให้การมานะ มันจะมาบริหารแบบร่างทรงไม่ได้คนคนนี้ทำงานไปรษณีย์มาก่อน ผิดกันกับบักที่มันด่าองค์ภูมิพลมหาราชันแต่บางทีมันคุยกันก็แสดงว่ามัน หมกเม็ดประเทศไทยไว้จำไว้ดีๆนะลูกนะ ทีนี้ เอาไอ้เอขึ้นมา เอาไอ้เอ ที่ว่าให้อยู่กับอาจารย์อี รอนมาร์ช่อง HBO เขาไปเอาตังค์นะเว้ยกูไม่ได้จ่ายนะเว้ย ที่ธนาคารทหารไทยที่อุดรธานีนะเว้ย จ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แล้วมาดูตรงหมู่บ้านเอื้ออาทร มันมีทั้งหมดกี่โครงการ และทีนี้ไปดูโบชัวที่แจกแต่ละ แต่ละเดือน ในนี้เมื่อมันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บ นายประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือออกมาจากนโยบายใครก็ได้จำไว้นะ มันมีปัญหาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไล่ after before ออกกฎหมายตัวใหม่มาเพื่อที่จะให้เป็น กฎหมายตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ได้ ให้จำไว้หน่อยนะคณะรัฐบาลไทย นะ ถ้ามึงไม่เชื่อกูนะถ้ากูนั่งคิดทบทวนดีๆนะ รับรองว่าพวกมึงไม่ได้จบแน่นะ ยูเนียนของจันนะ ถ้ามึงฟังกูตอนนี้นะ ให้มึงรีบทำให้มันจบซะ นะ แล้วเอาเอกสารบันทึกขึ้นมาแค่บันทึกตัวเดียว เซ็นโดย คนที่เป็นใหญ่เป็นโต อยู่ในหมู่บ้านนั้น ไม่ต้องมีการยกมือให้มึงเอาไปคิดดีๆก่อนนะช่อง3สรยุทธ์อัศนจินดาบอกลูกน้องมึงด้วยนะมงคลแก้วกา ที่ขับอีซูดีแม็กหรือว่ามิวเซเว่น472ใบจากบุญเตรียมช่างดีนะสรยุทธ์อัศนจินดานะ
แล้วต่อไป ตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่บริษัทต้อยติ่งทัวร์มันเยอะ เมื่อคืนว่าศักดิ์พูดอะไร กัญชาเขาเรียกว่ากัญชาใช่ไหม นะ กัญชา แล้วทีนี้ไปไล่ดูป่าแอดคาราบาวด้วยยืนยงโอภากุล กบว พ่อศักดิ์บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าแบนพวกกูนะเว้ย เพราะว่าบางทีพวกกูต้องร้องเพลงใต้ดินเหมือนกับเพลง จีหอยหรือสาวกระโปรงเหี่ยนแต่ก่อนเป็นเพลงใต้ดินนั่นน่ะอุดรธานีเยอะอยู่นะ เอาไอ้สรายุทธออกมาเนี่ยสรายุทธบุษราคำไปเอาธูปเทียนมาขอขมาศักดิ์แล้วใช่ไหม สั่งคนอื่นใช่ไหมถ้างั้นมึงร้องเพลงไม่ได้นะ วันที่มึงดีดกีตาร์ไฟฟ้าแต่ไม่มีไฟฟ้าเสียบเขาเรียกว่ากีตาร์หลังเต่านะ อยู่ที่ ศาลาประชาคมของวัยรุ่นอุดรธานีหน้าโรงเรียนบ้านโกยนะ กูบอกมึงอะไรบ้างสรายุทธบุษราคำนะ 2เชลซี ป่าแอดยืนยงโอภากุลโดนอะไรบางอย่างนะพ่อศักดิ์ซื้อไว้ ป่าแอดยืนยงโอภากุล ได้สร้างหนังอะไรหลายๆอย่างออกมาแล้วก็ ทีนี้เพิ่นมาเจอคดี ขออนุญาตพูดนะรัฐประหารนะ พ่อศักดิ์เอาไปไว้ที่เชลซี 20 บาท หรือ 20% แล้วทีนี้ จะให้เขาเรียกว่าชาวสกลนครของเรานี่บริหาร ไม่ต้องทำอะไรครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ ไม่ต้องทำอะไร รอรับตังจาก เพื่อที่จะเข้าสกลนครทีเดียวก็คือ เสี่ยหมี อยู่ที่ ประเทศรัสเซียหรือรัสเซีย ประเทศรัสเซียหรือรัสเซียจำไว้นะลูกนะ แต่ จะต้อง โอนมาที่เวียดนาม คือกลุ่มทุนอาลีบาบา โอนมาเข้าที่ทหารไทย โดยใส่บัญชี ของใครครับ ของภรรเมียครับ คนเดียวครับ แล้วก็ให้ภรรเมียคัดเลือกบุคคลที่ไว้ใจได้ ในการที่จะคัดกรอง เอา ตัวธนบัตรหรือตัวเลขทุนแต่เป็นของจริงนะลูกนะ มาบริหารสกลนครนะ เริ่มต้น ก็คือการศึกษาก่อน ให้โจทย์ไปเรียบร้อยแล้ว100 ข้อ ถ้ามันไม่พอ ให้เข้าไปอีกความสำคัญระหว่าง ฟุตบอลโลกที่จะเกิดที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ และทีนี้ภรรยาผมบอกแล้วว่า มันจะเป็นเทสออกอากาศ แต่จะมีระบบ record ขึ้นอยู่ตลอดนั่นคือถ่ายทอดสด ภรรยาผมจะเป็นคนเซ็นสุดท้าย ตราบใดที่ยังไม่เห็นเช็ค ที่ทางด้านสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์โอนมาให้จะมีการถ่ายทอดผ่าน เสา โทรศัพท์การสื่อสารอยู่ที่ อ.บ้านดุง เสานี้เป็นเสาใหญ่นะลูกนะเพราะสั่งได้มาเรียบร้อยแล้วนะจำไว้นะครับ อย่ามั่วนะ เสิร์ชดูได้นะอย่ามั่วนะเรื่องนี้ ไอ้นี้มาพูดถึงวอสเปอร์สโตร์ที่อุดรธานีตอนที่ผมทำงานที่บริษัทใต้ติ่งทัวร์ นี่คือจุดนัด
ไอ้นี้ไปดูดีๆไปดูแผงของอัชราธานิกุล แล้วก็ ใครบางคน คนที่รับพระราชทานปริญญาบัตรมาแต่ละคนลูก ของแท้หรือของแก๊แค่นั้นแหละจำไว้ดีนะ จำไว้ดีนะให้อีกชุดหนึ่งไล่ดูเลย ไล่ดูไปเรื่อยๆเลยแต่ละวันนะ มีการยัดเยียดให้หรือเปล่าเกรดหรือผลการเรียน จำไว้ดีนะครับแค่นั้นแหละ จำไว้ดีเลยนะประคองธนิกุล
ทีนี้ไปดูดี ไปดูแผงของอัชราธานิกุล แล้วก็ ใครบางคน คนที่รับพระราชทานปริญญาบัตรมาแต่ละคน ของแท้หรือของแก้แค่นั้นแหละจำไว้ดีนะ จำไว้ดีนะให้อีกชุดหนึ่งไล่ดูเลย ไล่ดูไปเรื่อยๆเลยแต่ละวันเนี่ย มีการยัดเยียดให้หรือเปล่าเกรดหรือผลการเรียน จำไว้ดีนะครับแค่นั้น จำไว้ดีนะประคองธนิกุล แล้วมาดูตรงหมู่บ้านเอื้ออาทร มันมีทั้งหมดกี่โครงการ และทีนี้ไปดูโบชัวที่แจกแต่ละ เดือน และทีนี้เมื่อมันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บ นายประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือออกมาจากนโยบายใครก็ได้จำไว้นะ มันมีปัญหาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไล่ after before ออกกฎหมาย
เมื่อพูดถึงนายประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไทยคนปัจจุบันนะลำดับที่เท่าไหร่ไม่รู้หรอก ผมไม่ได้ให้คุณยืมตังแบบฟรีๆนะนายประยุทธ์จันทร์โอชา ดอกเบี้ยเขาเลยโหดนะ จากการที่คุณสั่งซื้ออะไร เรือดำน้ำ บอลลูน เพื่อที่จะมาใช้ในวงการทหารนะนายประยุทธ์จันทร์โอชา ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนะนายประยุทธ์จันทร์โอชา อ่านหนังสือดีๆหน่อยนะอย่าไปอ่านเฉพาะ 10,000 หน้าที่บันทึกไว้นะ อ่านดีๆหน่อยนะ
เมื่อพูดถึงนายประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไทยคนปัจจุบันนะลำดับที่เท่าไหร่ไม่รู้หรอก ผมไม่ได้ให้คุณยืมตังแบบฟรีๆนะนายประยุทธ์จันทร์โอชา ดอกเบี้ยเขาเลยโหดนะ จากการที่คุณสั่งซื้ออะไร เรือดำน้ำ บอลลูน เพื่อที่จะมาใช้ในวงการทหารนะนายประยุทธ์จันทร์โอชา ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนะนายประยุทธ์จันทร์โอชา อ่านหนังสือดีๆหน่อยนะอย่าไปอ่านเฉพาะ 10,000 หน้าที่บันทึกไว้นะ อ่านดีๆหน่อยนะ แล้วมาดู
ตรงหมู่บ้านเอื้ออาทร มันมีทั้งหมดกี่โครงการ และทีนี้ไปดูโบชัวที่แจกแต่ละ เดือน และทีนี้เมื่อมันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บ นายประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือออกมา